สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะ วันนี้แม่หมอเจอพลังงานพลังงานหนึ่ง ก็มาเช็คกันก่อนว่าตรงพลังงานใครหรือเปล่านะ ถ้าใช่ก็บอกได้เลยว่ามีข่าวดีเข้ามาให้มีความสุขสมหวังกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มั่นใจอย่างนั้น แต่ถ้าไม่ใช่จะฟังต่อให้จนจบก็ได้นะคะ ก็พลังงานจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มกันเลยนะ เออเป็นพลังงานที่บอกได้เลยว่าคุณได้มีการจบสิ้นอะไรไปนะ อาจจะเป็นความเจ็บปวดเสียใจความรัก หรือว่าคุณมีการสูญเสียอะไรไปก่อนหน้านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใดๆก็ตามนะคะ อาจจะมีการเสียอกเสียใจกันเกิดขึ้นมาแล้ว บอกได้เลยว่าถ้าบางคนเสียใจในเรื่องของความรักอะไรก็ตาม บางคนก็ เสียใจโดนถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินอะไรประมาณนั้นนะ บางคนก็ออกจากงาน แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรัก หรือสิ่งใดๆก็ตามที่มันมีการสูญเสียเสียใจไปแล้ว เจ็บปวดมากมายไปแล้ว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ บอกได้เลยว่าเปลี่ยนแปลงไปในสู่สิ่งที่ดีเกิดขึ้น แล้วก็ความวุ่นวายในชีวิตของคุณน่ะ มันจะลดลง แล้วมันก็จะเปลี่ยนไป ให้คุณมีความสุขใจสบายใจนะ มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้นนะคะ แม่หมอมั่นใจว่ามันจะเป็นอย่างนี้แน่นอนนะ และใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะ บอกได้เลยว่ามันจะ มีเข้ามาทันนะ มีคน อ่า มี มีเรื่องของการเงินเข้ามาให้คุณหมุนทัน แล้วก็ บางทีในเรื่องของการงานอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะมีคนเข้ามาป้อนงานนะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักล่ะ ก็จะมี เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือสาวนะ ชายหนุ่มรูปงามหรือหญิงสาวที่มีความเก่งกาจในเรื่องของการงานก็ตาม เขาจะเข้ามาช่วยเหลือหรืออาจจะเป็น คน ที่ทำธุรกิจร่วมกัน เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถ้าเป็นคุณเป็นคนค้าขาย เขาก็จะเป็นลูกค้าหรือว่าจะเป็นหุ้นส่วนกันเกิดขึ้นนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จะมาส่งเสริมกันในเรื่องของการงานการเงิน ซึ่งในอนาคตมันมีแนวโน้มที่คุณจะ เอ่อ มีความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นนะ ต่อยอดกันไปเรื่อยๆ ค่อยๆพัฒนานะ แต่เชื่อเลยว่า มันมีโอกาสสำเร็จแล้วก็ การเงินมีความมั่งคั่งเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนนะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงานนะ ถ้าคุณเก่งคุณก็จะเจอคนเก่งเข้ามาช่วยเหลือกันนะ เข้ามาเกื้อกูลกัน เป็นคนที่ มีความคิดเห็นคล้ายๆกันนะ แต่อาจจะเป็นเหมือนกับหยินกับหยางอะ บางคนก็มีเหตุผล เอาเหตุผลมาใช้ในการตัดสินใจอะไรประมาณนั้น แต่บอกได้เลยว่า เรื่องของการงาน จะมีความเกี่ยวข้องคล้ายๆกันคนที่คุณจะเจอนะ แล้วก็อะไรที่คุณติดขัดอะไรที่คุณนิ่งเงียบไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์การงานการเงินก่อนหน้านี้ที่มันนิ่งเงียบไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยมีอะไรเข้ามา การเงินอาจจะติดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังหรือความรักที่มีการจบกันไปนิ่งเงียบกันไป บอกได้เลยว่าหลังจากนี้ต่อจากนี้มันจะมี คนเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจจะมีข่าวดีเข้ามานะ อาจจะเจอกันในจากการกลุ่มเพื่อนฝูงติดต่อกันเรื่องงานการติดต่อประสานงานกันการพูดคุยกันเกิดขึ้นในเป็นกลุ่มไม่ว่าจะเจอกัน ในกลุ่มเพื่อนๆที่ไป สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้อะไรก็ตามคือจะเจอกันโดยมีคนชักนำมาก็เป็นได้นะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการงานก็บอกแล้วว่ามันจะมีความสำเร็จในอนาคตแล้วมันจะทำให้คุณมีความ สุขสันต์ดีใจอ่ะอาจจะมีการเฉลิมฉลองกันก็ได้บางคนอาจจะได้โปรเจกต์ได้งานใหญ่ได้เงินก้อนมาก็เป็นได้จากความร่วมมือจากการ ทำงานเป็น ร่วมทีมหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณอ่ะอาจจะไม่ได้สำเร็จเพียงคนเดียวนะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันถึงจะมีการสำเร็จบางคนค้าขายก็จะมีคนเข้ามาเยอะขึ้นบางคนทำอสังหาก็อาจจะทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีความสำเร็จทำให้คุณได้เงินก้อนทำให้คุณมีความ ร่ำรวยหรือการเงินคุณมีการ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทางที่ดีเร็วอะคุณอาจจะได้โปรเจกต์นี้ซึ่งมันเป็นงานงานเอ้ยเป็นเงินก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณมีเงินเข้ามาปุบปับฉับพลันที่มัน เอ่อจะทำให้คุณออกไปจากความอัตคัดนะแล้วความสุขสมหวังจิตใจที่คุณห่อเหี่ยวความรู้สึกที่มันนิ่งอ้างว้างบางคนโสดมาสักพักหนึ่งแล้วบอกได้เลยว่าคุณจะมีความสุขบางคนก็ไม่ได้จริงจังกับใครไม่ได้เปิด โอกาสให้ใครแต่ก็มีความสุขกับหมู่เพื่อนฝูงหมู่สังคม มีความสุขกับการงานที่คุณประสบความสำเร็จนะ บอกได้เลยว่ามันจะเป็นพลังงานนี้แน่นอน แล้วก็ส่วนความรู้สึกที่คุณอาจจะมีความโดดเดี่ยวบ้างเหงาบ้างนะช่วงนี้บอกได้เลยว่าหลายๆคนมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนะที่คนโสดจะรู้สึกว่า เปล่าเปลี่ยวเหงาใจนะมันเป็นช่วงเวลาที่โชคชะตา อาจจะส่งพลังงานอะไร เข้ามานะที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้แล้วก็จะมีคนเข้ามา เข้ามาพบเจอเข้ามาพูดคุยเข้ามา ติดต่อสื่อสารหรือเข้ามาเอาชนะใจคุณได้นะบางคนที่เอ่ออยู่คนเดียวมานานจนไม่อยากจะเปิดใจให้ใคร มันจะเป็นพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งคุณก็สามารถจะเปิดใจมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆเปิดใจให้คนใหม่ๆเข้ามาก็เป็นได้นะ มันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตด้วยนะที่คุณจะได้พบได้เจอความรักครั้งใหม่เข้ามาที่เขาคนนั้นเข้ามาอาจจะเป็นคนใจดีนะถ้าไม่มาช่วยเหลือในเรื่องของการงานของคุณก็จะเป็นสายเปย์อาจจะเอาอกเอาใจ เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะบางคนก็ เอ่ออาจจะจมปลักกับอดีตไม่กล้าก้าวขาออกมาจากสิ่งที่ตัวเองเคยได้พบได้เจออาจจะเป็นเรื่อง แย่ๆที่มันค้างคาในใจที่มันเป็นปมในอดีตที่ทำให้จิตใจคุณมีความโศกเศร้า ประมาณนั้นนะแต่บอกได้เลยว่าอย่ากลัวการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่จะพาคุณไปได้ไกลกว่าเดิมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือความรักก็ตาม นะคะแต่ถ้าใครจะลงทุนก็ศึกษาก่อนนะนะศึกษาก่อนให้มันรอบคอบละเอียดดีๆนะคะ ส่วนเรื่องของความรักบอกได้เลยว่าจะมีคนเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้คุณบางคนก็ เรื่องของการเงินการงานจะเด่นเพราะว่าจะมีคนเข้ามาเสนองานเสนอเงินให้คุณ ถึงที่ถ้าใคร ทำธุรกิจส่วนตัวนะเป็นฟรีแลนซ์อะไรต่างๆนานาจะมีการเข้ามาติดต่อแล้วก็ ซึ่งจะนำพา เรื่องของการเงินเข้ามาให้คุณนะ การงานแน่นอนมันเจริญก้าวหน้าจะผลิดอกผลมาสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงลงไปมัน ไม่หายไปไหนนะมันสามารถก้าวหน้าได้มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีบอกได้เลยว่าคุณควรจะเอาพวกเทคโนโลยีอะไรมาเข้ามาร่วมกับการงานได้มันจะทำส่งผลให้คุณ เอ่ ทำให้การเงินของคุณก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วนะ การงานและการเงินก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามันมี พลังงานของการสื่อสารออนไลน์ การใช้เทคโนโลยีเข้ามาร่วมเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งมันจะประสบความสำเร็จในอนาคตเป็นอย่างดีนะคะ บางคนก็ติดต่อสื่อสารใช้ออนไลน์ ใช้ต่างประเทศ ใช้เกี่ยวกับทางไกลนะ ได้หมดเลย การใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ อะไรเงี้ย ที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตออนไลน์ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็บางทีบางสิ่งบางอย่างที่คุณ คิดรอคอยอะไรต่างๆนานานะ มันจะมีการสมหวังเกิดขึ้นในอนาคตนะ บางคนรอคอยในเรื่องของการงาน ทำไมทำแบบนี้มันไม่ ก้าวหน้าสักที ค้าขายทำไมมันเงียบจัง บอกได้เลยว่าต่อไปนี้มันจะกระเตื้องขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานนะ และความรักที่ใครรอคอย ที่ใครรอคอยหรือมีใครอยู่ในใจ แล้วก็รอคอยให้เขากลับมาหรือมองเห็นคุณค่าของเรา ก็บอกได้เลยว่าคุณมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่เห็นคุณค่าของคุณนะ อันนี้แม่หมอไม่ได้ฟันธงนะว่าจะเป็นคนเก่ากลับมาหรืออะไรยังไง แต่บอกได้เลยว่าจะมีคนที่เห็นคุณค่าของคุณ แล้วก็จะพาให้คุณพบเจอความสุขใหม่ๆ ที่เป็นความสุขที่แบบครอบครัว ความสุขที่มั่นคงนะ แต่ความรักที่เก่าๆจะมีการหมุนวนกลับไหม อันนี้มันก็เป็นพลังงานที่เป็นมีนะ มีสิทธิ์นะ แต่มันต้องเป็นคู่บุญกันด้วย เป็นคนที่มีด้ายแดงผูกกันนะ เป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะนะ มันถึงจะมีการวนกลับ ส่วนใครที่เคยเจอความรักที่เขาได้เดินหันหลังกันไป ไปมีคนอื่นนะ ไปมีมือที่สาม อะไรอย่างเงี้ย บอกได้เลยว่าคุณตัดใจเถอะ ถ้าเขากลับมา มันก็ มันก็อาจจะเป็นเหมือนเดิมอีกก็ได้นะ บอกได้เลยว่าคนที่จะเข้ามาให้คุณมีความสุขนั้นคือเขาเป็นคนที่อาจจะเคยแอบชอบคุณมา แต่คุณไม่เคยเห็นค่าเขา คุณไปเลือกอีกคนนึง อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเรื่องของการงาน ความรักเด่นมากนะ แล้วก็ความรักจะเริ่มต้นใหม่ยังไง จะมีคนเข้ามา เข้ามามอบความ ความจริงใจให้คุณนะ ให้คุณมั่นใจ แล้วก็ให้คุณเลือกเขาจนได้อะเขาจะพยายามพยายาม action ให้คุณ มีความรักกับเขาอะนะ คุณอาจจะใจอ่อนก็ได้ เพราะเขาจริงใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาทุ่มเทให้คุณน่ะดีกว่าไปทุ่มเทให้หลายๆคนนะ คุณก็น่าจะเห็นความ เอ่อจริงใจที่เขามุ่งมั่นเอาใจใส่คุณนะ สิ่งที่คุณได้ เลือกสรรต่างๆนานาบอกได้เลยว่า คุณจะได้เลือกคนที่ถูกต้องละต่อไปนี้ แต่ก่อนหน้านั้นมันอาจจะเป็น คู่กรรมนะที่ต้องมาชดใช้กันนะ แต่หลังจากนี้จากสิ่งที่คุณเคยเจอแล้วมันประสบความไม่สำเร็จอะ เจอแต่สิ่งที่อาจจะเจ็บปวดเสียใจ ก็ไอ้หมอก็อยากจะบอกว่าก็ไม่มีใครโชคร้ายตลอดปี แล้วก็ไม่มีใครโชคดีตลอดไป ฉะนั้นคุณก็อย่าไปจมปลักกับสิ่งที่แย่ๆนะ ขอให้เดินหน้าต่อไป เชื่อได้เลยว่าสิ่งดีๆมันมีอยู่ใน ชีวิตจริง อยู่ในอนาคตจริงนะ ก็อย่าไปคิดจมปลักกับสิ่งที่แย่ๆ เชื่อเถอะว่าสิ่งดีๆก็มี ขอจงก้าวขาออกมา แล้วก็ไขว่คว้ามันเถอะเนาะ เพราะว่าถ้าเรา พบกับคนที่เห็นคุณค่าเรา เราจะมีความสุขนะ ฉะนั้นเราเปลี่ยนแปลงตัวเองออกจากจุดเดิมที่เขาไม่เห็นคุณค่าเรา เราออกมา เดินหาจุดจุดที่มีคนเห็นคุณค่าเรา มันจะเป็นการดีและทำให้คุณได้รู้ว่าชีวิตเรามีค่านะ ใครไม่เห็นค่าก็ให้เดินออกมาจากจุดนั้นนะคะ ก็แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะที่เจอสิ่งที่แย่ๆมานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม บอกได้เลยว่าคนเราอ่ะมันก็มีจุดเปลี่ยนผันไปในทิศทางที่ดีตลอดนะ ขอจงเชื่อมั่นในตัวเองนะว่าเราต้องเจอสิ่งที่ดีให้ได้ พาตัวเองไปพบเจอในสิ่งที่ดีให้ได้นะ คนดีๆที่คนที่รักเราก็มี แต่บางทีเราจะไม่รักคนที่รักเรา เราจะไปรักคนที่เราอยากรักเนี่ยทั้งๆที่ คนคนนั้นอาจจะทำให้เราเสียใจหรือเปล่านะ แต่ต่อไปนี้เชื่อเลยว่าพลังงานได้บอกว่าคุณจะเจอคนที่รัก คุณจะเจอความรักที่ดีงาม สิ่งที่คุณได้จบไปแล้ว มันจะเปลี่ยนผ่านไป ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะ การเงินคุณก็ดีขึ้นนะคะ บางทีบางคนอาจจะงานหนักอะไรมานะ ก็มันก็ส่งผลให้เรื่องของการเงินคุณดีขึ้นนั่นเองนะคะ ขอให้เจอสิ่งดีๆ ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้มีความสุขมากขึ้นนะ ก็ถ้าใครชื่นชอบพลังงาน ใครเชื่อมั่นพลังงาน ก็ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆนะ ใครที่ มีพลังงานที่คล้ายๆที่แม่หมอพูดไปนะ เป็นแรนดอมแบบนี้ ใครเจอเหตุการณ์อะไรคล้ายๆ ก็ขอให้มีกำลังใจสู้ฮึดต่อไป มันจะมีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ รอคุณอยู่เสมอนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขกันทุกๆคนนะ วันนี้ก็ขอจบแรนดอมนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ